นวัตกรรมการเลี้ยงผึ้งโพรงด้วยล้อยางรถยนต์เก่า วันนี้เราจะพาไปพบกับนวัตกรรมการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบประหยัดต้นทุน ที่จะเปลี่ยนล้อยางรถยนต์เก่าให้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของผึ้ง ในยุคที่ทุกคนต้องประหยัดและรักโลก การรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้ จึงเป็นทางออกที่ชาญฉลาดกับเกษตรกรผู้คิดวิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงโดยใช้ล้อยางรถยนต์เก่า ซึ่งช่วยลดต้นทุนได้อย่างน่าทึ่ง พื้นที่สวนแห่งนี้ในจังหวัดสตูล เราได้พบกับคุณสมควรเจริญขวัญ วัย ห้าสิบห้า ปี เจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสตูล ผู้คิดค้นวิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบประหยัดต้นทุน
ล้อยางเนี่ยที่ที่ผมเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าล้อยางผมตั้งอยู่ที่บ้าน ผมเปลี่ยนยางรถยนต์แล้วก็ตั้งอยู่ที่บ้านผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะเอามาทำรังผึ้งได้ เพราะว่าส่วนมากแล้วก็ทำเป็นเป็นกล่องไม้นะครับพอทำเป็นกล่องไม้ผมก็เอาเลยเอา ไอ้ล้อยางเนี่ย เราก็ไม่ต้องซื้อเราก็ไม่ต้องอ่าเรียกว่าไปหาซื้อเศษไม้เศษอะไรมามามาทำ เราล้อยางเราก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร
คุณสมควรใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่หาได้ทั่วไป ประกอบด้วยล้อยางรถยนต์เก่า เก้าอี้ที่พื้นนั่งชำรุดนำมาทำเป็นขาตั้ง และใช้กระเบื้องหรือสังกะสีปิดด้านบน เพียงเท่านี้ก็ได้บ้านผึ้งแบบใหม่ที่ประหยัดและใช้งานได้จริง ปัจจุบันคุณสมควรมีรังผึ้งทั้งหมด สิบสอง รัง แบ่งเป็นรังในล้อยางรถยนต์ ห้า รัง และอีก เจ็ด รังในบ้านผึ้งแบบเดิม กระจายวางตามจุดต่างๆในสวนยางพาราของตนเอง และสวนของเพื่อนบ้านที่อนุญาต
เขาจะไม่เก็บ ช่วงฤดูฝนเขาจะเก็บช่วง ฤดูแล้งเท่านั้นครับ
อืมค่ะ
แล้วก็การการเก็บน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับคือตัวอย่างเราจะแยกนะครับเราจะแยกระหว่างตัวอ่อนกับ กับน้ำผึ้ง โดยไม่ให้ตัวอ่อนติดไปเลยนะครับเวลาเราจะคั้นน้ำน้ำผึ้งเนี่ยถ้าตัวอ่อนติดไปน้ำผึ้งจะเสีย นะครับที่เห็นสีใสๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ใสๆแบบนี้คือน้ำผึ้งประมาณสองเดือน
อืม
สองเดือนจะสีแบบนี้จะหอมมาก
ค่ะ
จะหอม จะอร่อยจะหวานนุ่มนวลนะครับ ไอ จะเป็นสีคล้ำหน่อยนะครับสีคล้ำหน่อยนี้จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำผึ้งค้างปี น้ำผึ้งค้างปีเมื่อปีที่แล้วเราก็ไม่ได้จับ เขาเรียกว่าน้ำผึ้งค้างปีมันจะเป็นสีคล้ำหน่อย กลิ่นจะอ่าจะน้อยกว่า น้ำผึ้งสองเดือน แต่ความหนืดความเหนียวเนี่ยจะแพ้ จะแพ้ไอ้น้ำผึ้งค้างปีนะครับแล้วแต่คนชอบครับ
นอกจากจำหน่ายแล้ว คุณสมควรยังแบ่งน้ำผึ้งให้กับเพื่อนบ้านที่อนุญาตให้นำรังผึ้งไปวางในพื้นที่อีกด้วย นับเป็นการแบ่งปันที่สร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชน การคิดค้นนวัตกรรมของคุณสมควร ไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงผึ้ง แต่ยังเป็นการรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างมูลค่าเพิ่ม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย สำหรับท่านที่สนใจอยากซื้อน้ำผึ้งหรือเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งโพรงแบบประหยัดนี้ สามารถติดต่อได้ที่เพจลุงสมควร หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สาม หก สอง หก ที่อยู่หมู่ที่สอง ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานกับแนวคิดรักโลก ที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการผลิต แต่ยังสร้างรายได้เสริม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หวังว่าแนวคิดดีๆเช่นนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรท่านอื่นต่อไป อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน